ความสงบนี่ เหนือสุขเหนือทุกข์ เหนือผิดเหนือถูกเหนือบุญเหนือบาป คือความสงบ แต่ว่า ก่อนที่เข้าถึงความสงบก็ต้องอาศัยบุญ บุญ ที่นี่เราก็ต้องอาศัย อิงอาศัยเครื่องวัตถุต่างๆ จึงเรียกว่าบุญ อันเกิดจากการให้ทาน ทานการให้ ถ้าอยากได้ความสงบ ต้องไม่ ปรารถนาสิ่งใดเป็นเครื่องแลกเปลี่ยน นี่แหละจึงว่า ทาน ที่ทำให้เกิดความสงบได้การให้ที่ไม่หวังสิ่งใดตอบแทนเป็นความสงบ ศีลคือการไม่คิด ทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์